สวัสดีค่ะพี่ Pronut นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการดัดผมดัดไปแล้วทำไมไม่หยิกอะไรอย่างนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านก็คงเคยเจอกันมาบ้างนะคะ ในกรณีที่ดัดผมไม่หยิกก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ อาจจะผมดีเกินไป ผมคุณดีเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมมันผมเส้นใหญ่ทำให้ดัดและหยิกยากหรือดัดไปแล้วคลายรอนไวแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่ลูกค้าไปใช้ยาสระผมสมุนไพรหรือเป็นยางไม้หรือเป็นเฮนน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เป็นยางไม้หรือเคลือบเส้นผมอยู่ หรือปิดผมขาวหรือสระด้วยยาสระสมุนไพรโดยที่ไม่รู้ตัวคือเป็นการดูแลเส้นผมอะไรของลูกค้าต่างๆนะคะ อะไรพวกนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ดัดผม ไม่หยิกหรือหยิกยากได้เหมือนกันนะคะ เพราะในกรณีที่ทำเฮนน่าพี่นัทเคยเจอลูกค้าที่ทำเฮนน่าแล้วก็มาทำไฮไลท์ การทำไฮไลท์จริงๆเป็นผงไฮไลท์นี่ค่อนข้างจะแรงเนี่ยค่ะในการทำผมนะคะ ซึ่งผมไม่กระดิกสีออกมาเลยค่ะ อันนี้คือสัมภาษณ์ลูกค้าคือทำเฮนน่ามาตลอดค่ะ ในการทำไฮไลท์ครั้งนั้นไม่เห็นสีผมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะทำไม่ได้เลยค่ะ ในกรณีที่ดัดเหมือนกันค่ะ นี่พี่นัทเจอกับตัวเองคือดัดผมไปแล้วไม่หยิก คือวันแรกที่พี่นัททำการดัดโอเคหยิกลอนสวยลอนใหญ่ลูกค้าต้องการแค่สื่อๆออกมาโอเคลอนสวย แต่ระหว่างก่อนที่จะทำการม้วนผมเป็นการดัดดิจิตอลนะคะ พี่นัทได้ ใส่น้ำยาดัดดิจิตอลแล้วก็มาล้างและทำการเป่า เพื่อที่จะมาม้วน อันนี้พี่นัทรู้สึกสัมผัสได้ว่าเส้นผมของลูกค้าไม่ปกติแล้ว เพราะว่าด้วยมือเราที่เป่าและสัมผัสเส้นผมมันมีอาการหนืดเหมือนเราไปโดนยางไม้อะไรเหนียวเหนียวเหมือนยางขนุนหรืออะไรที่มันเหนียวเหนียวติดมือเราเราก็รู้สึกได้แล้วว่า เส้นผมลูกค้าไม่ปกติแล้ว และก็ตอนที่เขามาเป็นผมสีดำแต่โอเคเขาเป็นผมสีดำพี่นัทก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะเขาเป็นผมที่บริสุทธิ์เขาบอกเขาไม่เคยทำอะไรเลย ได้สัมภาษณ์และไม่เคยทำสี ไม่เคยหนีบไม่เคยม้วนผมโอเค อาจจะเป็นผมบริสุทธิ์ของเขา แต่จากที่เราดูด้วยสายตาเราเราก็ดูมันเหนือธรรมชาตินิดนึง ทีนี้พอเรามาใส่น้ำยาทำการดัดและล้างเพื่อเป่าเพื่อที่จะม้วนดัดดิจิตอลอันนี้แล้วเราซื้อรู้สึกได้เลยว่า เส้นผมลูกค้าไม่ปกติแน่นอน จากการที่สัมผัสแล้วมันมีความเหนียวหนืดก็ได้ถามลูกค้าไปว่าปกติใช้อะไรสระผมคะลูกค้าก็ตอบมาว่าเป็นสมุนไพรโน่นนี่นั่นอะโวคาโดอะไรต่างๆของเขาเราก็ไม่ต้องพูดถึงยี่ห้อนะคะ อาจจะเป็นบางตัวที่ทำให้ดัดและหยิกยากบางตัวก็อาจจะปกติได้นะคะ พอดัดไปในวันแรกโอเคลอนสวยดีปกติสวยงามโอเคเป่าออกมาสวยเงาเป็นลอนใหญ่อย่างที่ต้องการ แต่พอไปอีกวันหลังจากที่ลูกค้าไปนอนแล้วตื่นมาลูกค้าก็บอกพี่นัทผมมันไม่หยิกเลยมันคลายตัวหมดเลยนู่นนี่นั่น พี่นัทก็ไม่แปลกใจแล้วเพราะเรารู้สึกได้ตั้งแต่เมื่อวานที่เราสัมผัสแล้วแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะคลายตัวไวขนาดนั้นได้ยังไงจากที่เราดูอีกแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยปฏิกิริยาต่างๆอาจจะทำให้คลายได้พี่นัทก็บอก ให้ลูกค้ามาทำการดัดใหม่ดัดซ้ำใหม่ ในครั้งที่สอง และแต่พี่นัทยังไม่เคยเจอเคสนี้ก็ได้บอกลูกค้าว่าอันนี้เป็นเคสแรกนะคะเสร็จแล้วลูกค้าก็ ไปอ่านต่างๆในคอมเมนต์ต่างๆหรือในพันทิปต่างๆที่ลูกค้าตามไปดูเพราะว่าเกิดปัญหาตัวเองก็ไปค้นหาเหมือนทั่วๆไปที่เกิดปัญหาอะไรแล้วเข้า Google หรือเข้าพันทิปไปดูในคอมเมนต์ต่างๆลูกค้าก็กลัวมากพี่นัทคะหนูไปดูในคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะเขาบอกดัดครั้งที่สองผมจะแห้งเสียฟูนู่นนี่นั่น ทีนี้พี่นัทก็บอกว่า พี่นัทก็ต้องรับผิดชอบเขาในเมื่อดัดผมไปไม่หยิกพี่นัทก็รับผิดชอบเขาด้วยการบอกเข้ามาดัดใหม่นะคะแต่เขากลัวมากเขาไปดูในคอมเมนต์มากเพราะฉะนั้นพี่นัทต้องยืนยันว่าให้เชื่อมั่นในพี่นัทว่าพี่นัทจะดัดผมเขาได้ในครั้งที่สองเขาก็ย้อนถามพี่นัทว่าพี่นัทไม่มีประสบการณ์ในการที่เจอเคสแบบนี้พี่นัทจะรู้ได้ยังไงว่าผมเขาดัดได้ พี่นัทก็ตอบไปว่าให้เชื่อมั่นในพี่นัทเพราะว่าพี่นัทสามารถจะดูเส้นผมเขาได้ว่าควรจะดัดครั้งที่สองได้ไหมหรือว่าควรจะพักผมอันนี้ช่างผมสามารถดูได้เพราะว่าในคอมเมนต์บางทีก็อาจเขาจะทำสีบ่อยหรือดัดบ่อยหรืออะไรต่างๆอาจจะมีการทำไฮไลท์หนีบผมม้วนผมรวมกันและพอไปดัดซ้ำเกิดการชี้ฟูอันนี้เกิดขึ้นได้แน่นอนเขาก็บอกอ๋อใช่ใช่พี่นัทหนูไปดูเขาก็บอกว่าเขาทำสีบ่อย นู่นนี่นั่นของเขาที่เขาไปดูเขาก็ต้องกลัวเป็นเรื่องธรรมดาในเมื่อเกิดขึ้นกับเส้นผมของเขาพี่นัทก็รับผิดชอบเขามาให้พี่นัทดูก่อนนะคะหรือจะดัดใหม่หรือจะยังไงมาดูกันหรือลองสระดูเพราะตั้งแต่ดัดไปลูกค้าก็ยังไม่ได้สระเลยอาจจะสระแล้วมันก็อาจจะหยิกหรือเราไปนอนหรือมันคลายอะไรก็เกิดขึ้นได้ทีนี้ในการดัดไหมพี่นัทจะดัดได้ยังไงในเพื่อนพี่นัทไม่มีประสบการณ์ลูกค้าก็ถามพี่นัทมาอย่างนี้พี่นัทก็ต้องพูดว่าจงเชื่อมั่นในพี่นัทเพราะว่าพี่นัทสามารถมองได้ว่าเส้นผมอันเนี้ยดัดใหม่ได้ไหมหรือไม่ได้เพราะนั้นในการดัดครั้งที่สองลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวมากเกินไปค่ะช่างผมเขาจะมีประสบการณ์เขาจะสามารถบอกได้ว่าคุณลูกค้าควรจะพักผมก่อนนะแล้วอีกกี่เดือนหรือไปบำรุงก่อนนะแล้วค่อยมาดัดใหม่หรือสามารถดัดใหม่ได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวจนเกินไปหรือว่าไปดูจากคอมเมนต์มากเกินไปเพราะว่าเส้นผมแต่ละคน พฤติกรรมการดูแลเส้นผมการทำร้ายเส้นผมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะนั้นช่างผมจะสามารถบอกได้ว่าควรดัดซ้ำหรือไม่ดัดซ้ำนะคะอย่ากลัวมากเกินไปนะคะสำหรับคลิปนี้พี่นัทฝากไว้นะคะถ้าคนใดมีปัญหาที่สงสัยเกี่ยวกับเส้นผมที่พี่นัทสามารถดูและตอบได้พี่นัทก็จะตอบให้นะคะว่าอันนี้ไม่น่ากลัวอันนี้ต้องไปพักนะคะหรืออันนี้ควรจะตัดออกไปหรืออันนี้ควรจะไปบำรุงนะและอาจสามารถฟื้นฟูได้นะคะอันนี้จะตอบให้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายขอให้ทุกคนผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยนะคะ ในปีใหม่นี้เราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ